มามาพอเห็นไหมนะ
เอาเสียงลงค่ะมากินข้าวค่ะ
มาดูผสมเดี๋ยว
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวพี่น้อง มีทอดปลาแกงหน่อไม้ป่นกบ ต้มหน่อไม้แล้วก็
มังกรฟู
หมักถั่วพูแซ่บ
จบ
มาพี่มานั่งน้ำพอ
ยังเคยเครือออกมาอยู่เนาะ สนามลูกแค่
ใส่กับเขาอ่ะ
ไป
เห็นปั๊บลูกน้องมาเพียบเลย
โอ้โห
น้อยมานั่งกินดีๆโอ้ย อย่าแสดงเลย
มากินข้าวแล้วเด็กๆอ่ะ
อยู่บ้าน เดินแต่ไปนู้น หาแม่นู่นกินข้าวเหนียวนะ
แล้วไม่กินหรอ มากินในทุกที่แล้วแบบนี้นะ
ครับเด้อ
กิน
ฮะนี่
ไข่
อ้าวเลยนี่แหละ
เล่นนะ
กินไข่
ครับกินเลยนี่แหละ
ไข่
น้
นี่ไข่
ให้เปิดจากดังรถใจไว้
มามามา
ำงานนี้มันแนวปู่มันนะหูหนูอ่ะ มาลูก
กิน กินนี่
โน่โน่
กินไก่ตัวมัน ก็ กิน
อย่ามาอีกเพราะอย่ามาทางนี้ดิ
เอา
ครับ
กินเอาไหม
จับเนี่ยอันนี้อ่อนหน่อยป่ะ
แม่
บอก
มันต้องพังดังๆได้มันยังคัก
จะ
ก็ได้ยังลูก ได้แล้วนะ
จะมูเลย
จริง
เข้ามาเข้ามา
มาจะมู
มาเลยครับ
มา
มาเลย
จะมูได้
เออยังไม่
เอามาเป็นไงนางตอนนั้นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นไงเราลองทองอย่างไง
เฮ้ยแล้วคุณไงเฮ้ย
เอายัง
น้อง
เจียว
ครับมายังกระโดดแท้
อะไร
เออเนี่ยว่างเนี่ย จีจิ้มกับน้ำไม้
ผัก
กินทุกปลาเนาะ นี่กินไหม
อ่า
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดน้ำไม้น้ำไม้ก็อ้ายกินนะ
ปล่อย
ว้าว
ว้าว
มาให้พอกินมั้ย ไม่ว่าเลย
โอ้
น้ำ เบาๆนะเสียงน่ะ
ยุงเกิดเลย
แล้วใครเปิด
แก้วมา
ไม่ได้เปิดเสียงดัง
มากินข้าวกินข้าวก่อน
เออเสียงดังนอกสับให้
คันโตบ้องนะจืด
อืม
แต่ตัวบ้องอะไรนี่นะ
พอดีขึ้น
เรื่องเยอะกิน
เป็นเสียงอะไร
มาไอ้มาเข้ามานี่
เขาขังให้นาง นางระบอกก็เอากัน
หยังโอ้ ยลูกเปิดกันทำไมต้มมาดึงเอาซะ โอ้ แปลก่อน
เป็นนั่งเขาไปยังนะ
อืมเอาลงเอาถึง
ต้นกบ
อืม หมอลำซิ่ง
น้ำมันเพียง
เดี๋ยวจะบอกไม่ถูกปีนะ
จับแก้วมันไหม ย่างบอกก่อนจิ้มบ่ถึงเนี่ยมาปรุงทางนี้แล้วชิมไป
เนี่ย
เนี่ยว่าจะไปพูดกับพี่วะ
เอาก่อน เอาแต่น้ำมันให้กิน
อืม
ปอดกันละ
ก็ได้แล้วมั้ง
ปลาบ่ป้อนเนี่ยป้อนแต่น้ำมันอย่างเดียว
เออให้อ้ายกินน้ำลูก
อ๋อ ว่าไปหมด
ตัวไปจะกินผู้เดียว
นี่เด้นี่โตสิกินบ่
อืม
บวงเด้อ
กินอยู่ปลาเนี่ย
แม่บวงสดจังมาก
เอาก็จะกิน
อืม
อย่าเห็ดอ้ายลูกอย่าเห็ดอ้าย
เอา ลองพอให้นะ ยับเขาอ่ะยับเขาแก้มยับเขา ยับเขามันจิบ่ถึงคนกบ
นี่คนกบอยู่ใส่ แซ่บบ่หมอน
สุดยอดแล้ว
มีแต่แม่นวลกิน
กินขนม
หนาก็ไม่ได้ปลูกมาทุกปีเลยมันปลูกมาทุกปีแล้ว
มันบ่มีให้ บ่มีปลาให้เฮ็ดให้
ช้างเบิดเลย
อันนี้ทำไมวิญญาณปลาทอด
กิน
ฮะมีวิญญาณด้วย
คือหัวจะดอก
เนื้อมันไปใช่จ้ะ
ไม่รู้
เนาะ
ไม่เหลือแต่วิญญาณ เหลือแต่วิญญาณ
มันเรื่องจริงบ่นี่
เอาวิญญาณปลาทอดกูจะ
พี่น้องมึงเลย
ว่าไหนเนื้อ
เนื้อมันไปใส่
เนื้อหาย
กินอ่ะกิน
ให้พอกินเองสรุปเลย
ฮอนเด
บัดพอ
อืมทอนเลย
98 ปีจังพอ
ฮอนเด
ว่าอยู่มา98ดูบ่
อืม
บ่ไหวนะ
อืม
ฮอนเด
อืม ทอนเลย
อย่าไปเอาลงลูก เขาอาจสิกะกินน้ำ
น่ะ
เดี๋ยว
เออ
นะ อันนี้เอา
ตักเอ็น
ตักเองเนาะ
น่ะ
ลูกคนใหญ่หลังมากินน้ำได้เลย
ยุงก็กินขา
กินจนเจ็บ
นี่เฮ้ยพี่เนี่ยเอาล้างมือนะ โอ้
อะไรยุ่ง
ยุงตัวใหญ่
ลอยมาจากทางไหน
ตัวใหญ่กินจนเจ็บ
บอก
ขนาดว่า
บ่
เรื่องนะ
หนาว
แม่นว่ามันคันสวดเอาแกงใหม่นะ อร่อยนะทุกคน
แม่เอ้ยลูกไปกินบ่ทันพอป้อนบ่ทัน เอ้า
แจ้งมากเนี่ยมาห้ามนอน
พ่อได้จ้ำที่แจ่วเข้าปากอย่างเดียวเลย ที่อิ่มก็พอได้เผ็ด
เอา
เจ๊ละ
ยื้อเอาปีกปลากับจับตัวไผ่ตัวมันโด
อืม
อืมลูกจับไปทางแกมันจับไปทาง ล่าง เออโตโตโต ทุกคนผ่าช้ำเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเนาะ
ใช้มือไมโครหน่อยมือยาวพี่โดมือยาว
ไอ้ลูกเอาอะไร
หืม
อันนี้เอาอะไรนี่
อะไรลูก
นาฬิกา นาฬิโมง
ไอ้มู ไอ้นุ่มพอ
โดย
ไอ้นุ่มมาอย่าง
ลงมากินข้าว
นม
เป็นบ่ทันแล้วบ่
ไอ้มุ
นางหนักมันเพิ่น
มันก็กินเนื้อเขา
กินอ่ะ
อืม
กินอ่ะ
มีจีนปลาเนี่ยคนนี้นะ
ว่าอันอะไรไก่มันนอนยังไง นี่เคยจำบ่
กินปลาเด็ไปกิน
เขาก็กระทิง นี่เดี๋ยวนะ
ไก่ผู
มันบ่ไปเขา
<coughs> หรือยัง
ต้นพีดาน
บ่
ไก่เจ๊บ่
แม่น แก้ข่าว
มีเพื่อไก่ใหม่หกเจ็ดห้าหกตัวน่ะตัวดำๆน่ะ
นี่เหรอ
ขาวนุ่มนอนน่ะ ข้างบนน่ะ
มาเฮ้ยอย่าให้มา
ที่มันลงข้าวมาเย็นน่ะ
แต่ต้องกินเท้า
ไก่มาต้มนะ
มันบ่กินหรอกเอาเนาะ
มันเยอะเลย
กินกันแล้วพาเอาเส้นมาจับเด้อนะ
อะไร
ว่าเอาแก่นะ
อืม รู้ตัวไหน
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
จับมาทางมามันก็จะเห็นมา
กินกินอันนะกินอะปาตี
พอกินทำไม
ไม่
มาพอจะหา
มันจับของเว้นมันจำเนี่ย
อย่าพอโดดได้ให้พอเบิ่งกล้างมันคนพอ
อืมป่นกบมันแสบแต่มันพี่เนาะ
นู่นตัวผู้นอนอยู่ข้างบ้าน
อ่อนนะ
บ่
ตัวขาดำนั่นน่ะ
อืม
มันแซ่บมาคนกบนะพอเอ้ย
ตัวกลางมันนอนอยู่ข้างหลังบ้านเลย ฮะ
ไปจอบหมดมัน
เราขโมยคืน
นะพอสิกินมั้ย
น้ำตาล
เออพอออกเยอะ จับมันลงไง
อืมกลับไป
เอาออกซะตอนนี้มันบ่ได้กินหรอก ที่มันไปจะเนาะ
เจ้ากิน
เอารอดจ้ะ กินตอนไหน มันคือ
ตอนทอด
มันก็ทอด
กินอะไรที่ยังไง
กินน้ำไหม
เดี๋ยวแสะเอา
ไม่กินไหม
กินแล้ว อยากนะเอ้า จะตัวเองกินปลากินทำไม
อืม นัวลืม
อิ่มเดี๋ยวจะไปใช้ป่ะเนี่ย
กินน้ำ
ไอวีกินรถน่ะจอกสีแดงเด้อ คอยลูกคอย
อ๋อ
อ่านจอกสีแดง บีบให้แม่กิน
บาบู
เป็นยังผูก
ออกไปทางนั้น
ลา
งานอย่างไร บีบให้คอยกินน้ำเด้อ ช่วงเวลาโหด โย ปนกบนี่เอานางอ๋อ
มีบ่แม่
เรื่องเมื่อกี้เป็นก็บอก
เอา
ยันปากเต เอาครึ่งหนึ่ง คุณนะ กินก่อนแล้วกินก่อนเลย เอากระดาษมาให้ข่อย
อ่า ยังไม่อิ่ม อ๋อ อ้อมอีก
อย่าเนอะ
อยากแสดง
เป็นอะไรบ้างเนี่ย
ท่านอิ่มบ่
นั่น
อ้าวแต่ว่าอิ่มเลย
อ่า
หมดปลาแล้ว
กินแน่
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด
อืม
ทำไมกี่
อืม ทำไม
ขอแค่น้ำ
ไม่
สิ
ตึกหน่อย
ได้ไปให้เอื้อยให้อ้ายกินสิ
กินเลย
หมดทำไมสิได้ยินไหมน่ะอ่า
ของมันซื้อมาหน่อยเนาะ
หมดแล้ว
บาทเดียวก็เลย
อืม
กิน
มือมันซื้อโดนลุ่มต่างแดดเดียว
เอา
มันน่าจะไม่
มันมีจานบ่
เอาเอง
เอ้ ย
นั่งลงนั่งลงนั่งลงตามของอ้าย
หัว อยู่ลุ่มกองขนาด
กินมี
แม่ต้องอ่านกินไงก็ลูก
เพิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กินปลา
นางตีละมาแล้วเนาะตีละมาแล้ว
ปลา
หกโถ
แม่ปลา
เออ
กินนี่ฮะกินปลา
เย็นไอ้โน่
มาแล้ว
หาน้องเทนเออไป ยีวงโหลดเฮา
เนี่ยเข้าไปแก้ม
เอาของแก้ม
เข้าใกล้
มันก้องคอยเขา
นี่ไว้นี่เราลูก
กินมือตัวหายเอง
บอกว่าพอจะกินอันนี้พอบ่ได้เอา
มาผม
เบิ้งพอจะ
ดูดู ดู
เอาบ่มา
ดู มันมากินก่อน
อีโม่เนี่ย
นะ นั่งนั่งลูก
นั่งเงาะกับตัว
ไปดู นี่นั่นแหละจะได้กินไหม
ไอ้กินน้ำเด้
อ่ะมือก็ไปโถ
มาเสร็จเลย
อ๋อ
เออ ที่หนึ่งได้อันดับหนึ่งได้เลยค่ะ ของอำเภอ
อืมไปเอา
ไปได้อีน้อยหน่อย ไว้หน่อย
เมียซ้อนน้อยได้หนึ่งกระดาษมังงอนี่
ไปแล้วทุกคนอร่อยมากๆเลยจ้า สบายดีผักเบิ่งผักส้มเลยเด้อพี่น้องเด้อ